ซื้อเวชสำอางแก้ปัญหาแถมบริการทำหน้าฟรี ผิวโทรมทำให้ผิวหมองคล้ำจริงหรือเปล่า ตอบเลยว่าใช่ค่ะ ผิวโทรมทำให้ผิวหมองคล้ำเพราะเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการนอนน้อย ความเครียด มลภาวะ และอายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ ที่ส่งผลให้เซลล์ผิวผลัดช้าลง เซลล์ผิวเก่าสะสมบดบังเซลล์ผิวใหม่ที่สดใส รวมถึงการสูญเสียคอลลาเจนและอิลาสตินทำให้ผิวดูแห้งกร้าน ขาดน้ำ และเกิดริ้วรอยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะทำให้ผิวดูไม่สดใสหมองคล้ำ และแก่กว่าวัยนั่นเองค่ะ วันนี้มีวิธีแก้ไขปรับสภาพผิวให้สดใสมาฝากกันค่ะ เริ่มจากการผลัดเซลล์ผิวค่ะ ด้วยการใช้เดอร์มาเจลนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าที่เสื่อมสภาพ ให้ออกไปอย่างนุ่มนวลค่ะ เพื่อเผยผิวใหม่ที่กระจ่างใส จากนั้นให้บำรุงผิวด้วยเนริตเซเว่นไวท์ครีมค่ะ เป็น whitening cream เพื่อผิวกระจ่างใส ประกอบไปด้วยสาร whitening ชั้นนำถึง 7 ชนิด ช่วยให้ผิวแข็งแรงกระชับ ยืดหยุ่นชะลอการเกิดริ้วรอยค่ะ ต้องทาครีมกันแดดอย่างสม่ำเสมอ ด้วยเนริตซันบล็อก SPF 50 เป็นประจำทุกวันค่ะ เนื้อครีมบางเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะและให้เสริมด้วยทับทิมสกัดวันละ1แคปซูลก่อนนอนค่ะ รวมถึงการปรับพฤติกรรมการนอนให้เพียงพอ ดื่มน้ำให้เยอะๆ กินผักผลไม้ลดความเครียดกันด้วยนะคะ ซื้อเมนูเซตเวชสำอางแก้ปัญหาเซตผิวใส เลือกแถมทรีทเมนต์ Herbal Scrub ธนาคาร White Scrub มาสาหร่าย หรืออื่นๆฟรีค่ะ รับคูปองแถมบริการทำหน้าฟรี ได้ที่ช่องไลน์หมอมวลชน Facebook หมอมวลชน หรือที่หน้าร้านทุกสาขาได้เลยนะคะ